นี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ป่าพรุควนเคร็งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญต่อระบบนิเวศค่ะ แต่ว่าตอนนี้พื้นที่ป่าพรุลดลงเรื่อยๆจากหลายสาเหตุนะคะ นักข่าวพลเมืองก็พยายามนำเสนอเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง และถึงวันนี้พวกเขาก็ได้พัฒนาเป็นรูปแบบของสารคดีเพื่อออกอากาศในรายการดีสลาตันณแดนใต้ วันนี้เราจะไปติดตามบางส่วนของสารคดีกระจูดวัชพืชแห่งภูมิปัญญาจากนักข่าวพลเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ทุกวันชาวบ้านที่บ้านควนยาว ตำบลเคร็ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช จะไปป่าพรุซึ่งเป็นแหล่งทำมาหากิน แหล่งอาชีพของพวกเขาคือทุ่งกระจูดกว่าพันไร่ อีกทั้งเป็นแหล่งวัตถุดิบในการทำผลิตภัณฑ์จากกระจูด กระจูดเป็นพืชน้ำที่มีอยู่จำนวนมากในพรุควนเคร็ง การถอนกระจูดเป็นวิธีการแบบดั้งเดิม ที่ชาวบ้านที่นี่ได้เลือกเพื่อรักษาต้นกระจูดให้มีใช้สอยได้ตลอดไป ถ้าใช้วิธีการตัดจะทำให้กระจูดตายหมด เพราะต้นเล็กต้นน้อยก็จะไม่เหลือ แต่ถ้าถอนเลือกเฉพาะต้นที่ต้องการ ได้หลังจากนั้นอีก สามถึงสี่ วัน ก็ไปถอนใช้ประโยชน์ได้ต่อ การถอนในแต่ละครั้งถึงแม้จะไม่ได้ปริมาณมาก แต่ก็บ่งบอกถึงวิถีชีวิต และการประกอบอาชีพของคนที่นี่ได้เป็นอย่างดี
รายได้กับจุดดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนั้นต้องบางคนต้องไปรีค่ายที่มันเจนมีอ่านไรถึงเดี๋ยวนี้เขาเป็นชิ้นเก่าตบก็ไปค่ายที่เขารับไปไปนอกช่องนอก
ปัจจุบันกระจูดในพรุควนเคร็งลดจำนวนลงอย่างมาก อีกทั้งมีการใช้ประโยชน์จากที่ดินของป่าพรุในการปลูกพืชเศรษฐกิจ รวมถึงเกิดไฟไหม้เป็นบริเวณกว้างในแต่ละปี ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง
จูดันลดลงตะบาปลอกก้อยมันจะกินปลูต่อจูดน้อยลง มันจะลีกไปอยู่ที่อื่นเด้อมันไปปลูอื่นเด้อถ้ารอกรอกอยู่แบบว่าป้ารอกยวนจูดก็มันเออปลาก็มันได้อยู่ตับจูดตับไม้ได้เป็นเนี่ย
แล้วนี้เราควรที่จะหาวิธีไหนที่จะให้กระจูดมีไว้
จากปัญหาที่เกิดขึ้น กลุ่มชาวบ้าน และผู้นำในชุมชน
ใจคน
ล้อมวงคุยเพื่อหาทางออกร่วมกัน ในการรักษาและเพิ่มพื้นที่ให้กระจูดมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ครับ ผมก็อนุญาตแต่เด้อว่ามีพื้นที่
สถานที่นี้คือเป็นแปลงจูดที่ว่าเราได้กันไว้ประมาณหนึ่งพันรายที่จะใจรวมกันตั้งแต่ในจุดตรงนี้คือเราได้ตกลงกันเลยว่าต่อไปนี้เราจะมีกฎกติกาในการดูแลและการบริหารจัดการในการจ่ายประโยชน์จากปลูกกระจูดเราต้องมีกฎกติกาว่าเราต้องจ่ายวิธีต้นเราจะไม่ตัดต่อไปในพื้นที่หนึ่งพันรายนี้
จากหญ้าเส้นเล็กๆจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อจนถือเป็นตัวแทนของที่นี่ ถ้านึกถึงพรุควนเคร็ง สัญลักษณ์ก็คือ ผลิตภัณฑ์จากกระจูด ความพยายามที่จะรักษาพื้นที่นากระจูด ก็เพื่อที่จะอนุรักษ์ไว้ซึ่งอาชีพ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเอกลักษณ์ วิถีชีวิตดั้งเดิม กับทรัพยากรอันทรงคุณค่าที่เปรียบเสมือนลมหายใจของคนที่นี่ บ้านควนยาวแห่งพรุควนเคร็ง